สวัสดีค่ะ พิมพ์ใจเพชรพลาญชัยค่ะมื้อนี้วันที่ 22 ธันวาคม 67 ค่ะ ก่อนสิกินข้าวก็เลยได้มาอ่านคอมเมนต์ของแฟนๆที่ เป็นแฟนประจำของพิมพ์ใจทุกท่านขอบคุณหลายๆค่ะ ท่านก็บอกว่าอยากสิฟังลำลองลำยาวให้ฟังแน่แต่พิมพ์ใจเองส่วนมากก็บ่ค่อยได้ท่องนะคะ เพราะฉะนั้น คันลำพิมพ์ใจก็ต้อง จับแม่ทองคือเก่าค่ะ <laughs> ทั้งใดก็ขอโทษขออภัยสำหรับแฟนๆค่ะใกล้สิถึงปีใหม่เข้ามาทุกที่แล้วค่ะ พิมพ์ใจเองก็ขอให้สุขภาพร่างกายของแฟนๆของพิมพ์ใจทุกๆท่านแข็งแรงและก็พบกันหน้าเวทีหรือว่าสิพบกันในคอมเมนต์ต่างๆนะคะ แต่ตอนนี้กำลังสิกินข้าวแต่เพิ่นบอกว่าขอฟังแน่พิมพ์ใจก็จัดให้ค่ะ ค่ะ ก็มาฟังลำอวยพรกันแล้วกันค่ะ ลามาบัดนี้ผู้ฟังเอ๋ย กราบขอบคุณผู้เคยเชียร์เคยยอง จ้างพิมพ์ใจมาฉลอง ยังจำได้ หลายปีก่อน ละมาเมื่อนี้พิมพ์ใจขออวยพร ให้แฟนๆทุกๆท่านสำราญได้อยู่สบาย อันความเจ็บก็อย่าได้ความไข้ป่วยอย่ามากาย สุขสบาย ให้มั่งมีเงินทองโอ้ย ได้ดังปองสมใจทาน และเรื่องกัดงานอย่าขาดของ ละให้สมดังเจปองการงานของหัวใจ ซื่น ละงานกลางเว้น หรือว่างานกลางคืนสบายใจได้ทุกท่าน ให้มี ขั้นเลื่อนยศสูง ละพี่น้องเอ๋ย ปรารถนาสิ่งใด ขอให้สมมาตรมุ่งคุณพ่อแม่ให้แลเลียง คุณพระศรีอริยเมตไตโยพร้อมนะโมพุทธายะชนะมารโอ้ยปันดาอันช่วย ละให้สดใส กายว่าจะทั้งใจพร้อม ให้คนหักคนหอม ละมีความพร้อมเบิดทุกเอ ย มรดกต่างพร้อมครอบครัวและลูกเต้าให้มาเข้าห่มหักแพง ละเข้าในนา อย่าแห้งแล้งฟ้าฝนสั่งความสมบูรณ์ ละปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารยามส่งขายราคาเพิ่ม ละให้บุญเสริมให้บุญอยู่ คันรับราชการครูให้สูงยิ่งทางตำแหน่ง เป็นตำรวจหรือเป็นหมอ เป็นทหารรั้วอ้อมบ้านการงานเจ้าอย่าต่ำคน บริวารแตกจน จนมีคนหลังมาสรรเสริญ ยามเดินทางไปทางใด ให้ปลอดภัยเอ้ยพระนามคง ละคุณบิดาให้มาตุ่มคุณมารดา มากุม เลี้ยง ละคุณความดีมาเต็มเปี่ยมละสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลละโลกกว้างโอ้ ย ให้มา เข้า ความหักแพง โอ้ยเด้ นอโอ้ ย โอ้ยรา โอ้ยนอ โอ้ โอ้ย ละนะ ค่ะก็มาตามตัวไปด้วย อดีตรักวันสงกรานต์กันแล้วกันเนาะ โอ้ยเดชะให้วันสงกรานต์สาวบางฝันถึงอายหวนไปถึงปีกายกินหอดเรื่องเก่าเก่าใจเป็นสีเสาเสาตาผีเขามาลาย คิดว่าอายคือสิบ่จริงใจคิดว่าอายคือสิบ่จริงใจบ่หัวจักไปไผที่อยู่ห้องค่อยเจ้า ชีวิตเขาพาปาละคนไตด้านทรมานอังนั่งกับเป็นสาวๆของเจ้าว่าไป ปีนี้ได้บ้านพละสงกรานต์ดูกันว่าสาวสาวอันกันไหลล้นสาวคนจนมีแต่ความกัดกลุ่มพวกผู้สาวมาคุ้มกะลงเล่นเพียงหน่อยดูเขามอนบ่น้อยเพลงร้องส่งมา มอนสันพา ตุ๊กตาเอาไว้ข้างหลัง พี่จ๋าพี่จงระวังตุ๊กตาอย่าพละหาระวังจะถูกตี ถูกตีเก็บกายแต่น้องไม่ไหวที่จะเก็บหัวใจ พี่จะหานั่งซึมทำไมสู้เขาไม่ว่าเฮระวังจะถูกปีสาวเอ๋ยสาวโนมแม่กลุ่มละสงกรานต์ปีนี้ แต่ว่าตัวเราละสิเล่นอยู่ดีๆก็ว่าพี่หัวใจ คิดถึงใครเขาคนนั้นคิดถึงแต่วันที่เขาจากไป แต่ปีนี้เขามาไม่ได้ข้อความจดหมายเขาบอกว่าเสียใจ ลงเล่นลงเล่นสงกรานต์สนุกสนานไปได้อย่างไร คนอื่นควงกันเป็นคู่มาเรายืนดูมันปวดหัวใจสงกรานต์ใดมีเธอปีก่อนสงกรานต์ใดมีเธอปีก่อนตอนนี้มีแต่น้องว่ามีเพื่อนดังเขา อยากให้เจ้ามาเมืองสงกรานต์เจ้าผู้วันข้าร่มน้ำจมน้ำอ่อนอาย คิดทอดหลายยามล้มสีฝ่าสินสกาลฝนมาบัดบ้องฟ้าไหลเลือนมาคือความรักเกินตายแล้วว่าปาน สงกรานต์บ้านเราไม่เหมือนปีเก่าเสียจริงๆเออ สงกรานต์บ้านเราไม่เหมือนปีเก่าเสียจริงๆเออ เพราะปีนี้มันไม่มีเธอจิตจากใจเจอก็อยู่ไกลแสนไกลไปแล้วไปลาครับทำไมไม่กลับมาหาเยือน2 ปี 20 กว่าเดือนน้องขอเตือนว่ามันไม่กี่กลอนไปไปนั่นวันเดียวเป็นอื่นไปไปนั่นวันเดียวเป็นอื่นคนหลังให้สะอื่นคนิ่งเจ้าบ่มาน้ำมือฟ้ามือมวนสการแสนมันทรมานคงไม่หายไปใจเอ่ยคงไม่หายไปใจเอ่ยค่ะมากินข้าวกับพิมพ์ใจค่ะ